สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำอาหารกับเจ้าวันวนเมคาหรืออีนกกระเรียนเนี่ยนะคะ จะรอดไหม ไม่เป็นอะไร ยังมีวัตถุดิบเหลืออยู่ ลองดูอีกสักครั้งเถอะ อ่ะอ่ะอ่ะ จะรอดไหม อ่ะ ต้องเหยียบปุ่มใช่ไหม ไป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  ไปไปเออไปตรงนี้ไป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  ไปเน่ไปเน่เออ โอเค แล้วก็ไปตรงนี้ แล้วก็ไปนี่ ไม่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  โอเค เชฟกระทะร่วง ไปนี่ไปนี่วะ ไปนี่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 ต้องไปนี่ ไปตรงนี้ไปตรงนี้เออ ไปตรงนี้เย็นตรงนี้เย็นเย็นเย็นไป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 ตรงนี้ไปตรงนี้ เออ ต้องได้ดิ ต้องได้ต้องได้ ไปนี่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 ร้อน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  ไปแน่ไปแน่ไปแน่เออเออ เออว้ายอะเฮ้อ เย้ เย้